ในโลกที่การตลาดรู้ทันคุณ และตลาดหุ้นเล่นกับความโลภ เราจะพาคุณไปถอดรหัส สิ่งที่สมองสั่งให้กลายเป็นกำไรในกระเป๋ากันครับ กับคิดยังไงก็เงิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์พิเศษของช่องคิดยังไงก็เงิน วันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเดินทางที่น่าตื่นเต้น เพื่อสำรวจดินแดนที่ซับซ้อนที่สุดในโลก ไม่ใช่ตลาดหุ้น Wall Street หรือระบบหลังบ้านของแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่ไหน แต่เป็นโลกภายในใจของคุณเองครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณมีเงินเก็บในบัญชีออมทรัพย์อยู่ หนึ่งแสน บาท ที่คุณค่อยๆสะสมมาทั้งปีจากหยาดเหงื่อแรงงาน คุณจะกล้าถอนเงินก้อนนั้นออกมาซื้อนาฬิกาหรู หรือกระเป๋าแบรนด์เนมราคาหลักแสนในทันทีเลยไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงต้องคิดแล้วคิดอีก ใจสั่น หรืออาจจะตัดใจไม่ซื้อไปเลย แต่ถ้าเปลี่ยนสถานการณ์ล่ะครับ ถ้าอยู่ๆวันนี้บริษัทประกาศจ่ายโบนัสพิเศษให้คุณ หนึ่งแสน บาทเท่ากันเป๊ะเลย หรือคุณโชคดีถูกรางวัลอะไรสักอย่าง ความรู้สึกตอนที่เดินเข้าไปในช็อปแบรนด์เนมมันจะต่างออกไปไหมครับ ทำไมเงินก้อนหลังนี้ถึงดูเบากว่า ทำไมมันถึงดูจ่ายง่ายกว่า ทั้งที่ในทางคณิตศาสตร์ หนึ่งแสน มันก็คือ หนึ่งแสน เท่ากัน นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของพอดแคสต์ในวันนี้ที่เราจะอยู่ด้วยกัน เราจะไปถอดรหัสสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลอย่างริชาร์ดเทเลอร์เรียกว่า MentalAccounting หรือบัญชีในใจ กลไกที่ทำให้เราแบ่งเงินออกเป็นลิ้นชัก ลิ้นชัก จนทำให้เราตัดสินใจพลาดอย่างไม่น่าเชื่อ ตลอดซีรีส์นี้เราจะไปดูว่าทำไมเราถึงยอมจ่ายเงินซื้อกาแฟแก้วละ สองร้อย ได้หน้าตาเฉย แต่กลับเครียดเมื่อต้องจ่ายค่าที่จอดรถ สามสิบ บาท ทำไมเราถึงติดดอยหุ้นเพราะไม่กล้า cut loss แต่กลับเอาเงินปันผลไปใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคุณบริหารเงินไม่เป็นนะครับ แต่เป็นเพราะสมองของเราถูกออกแบบมาทำแบบนั้น ในตอนแรกนี้ ผมอยากให้คุณลองสำรวจตัวเองดูก่อนว่า ในหัวของคุณตอนนี้มีลิ้นชักกี่ใบ และใบไหนที่กำลังทำให้เงินของคุณไหลออกไปโดยไม่รู้ตัว แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นก็คือ ที่มาของเงินแต่ละก้อนมันส่งผลต่อความใจกล้าในการจ่ายของเราขนาดไหน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราจะไปเจาะลึกกันต่อในประเด็นที่ว่าทำไมเงินที่ได้มาง่าย ๆ ถึงมักจะจากเราไปง่าย ๆ เสมอ
คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ความรู้สึกที่มีต่อเงิน พัน บาท ที่ได้จากการทำงานล่วงเวลาจนดึกดื่น กับเงิน พัน บาทที่คุณเก็บได้บนถนน หรือได้เป็นส่วนลดจากการช้อปปิ้ง มันหนักไม่เท่ากันจริง ๆ ในโลกของเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม เรามีคำเรียกสิ่งนี้ว่า the house money effect หรือความรู้สึกเหมือนเรากำลังใช้เงินของเจ้ามือในคาสิโนนั่นแหละครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามองว่าเงินก้อนนั้นเป็นลาภลอย หรือเป็นเงินที่ไม่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงโดยตรง สมองเราจะสับสวิตช์ไปอยู่ในโหมด กล้าได้กล้าเสียทันที ลองดูตัวอย่างใกล้ตัวในโลกการตลาดดิจิทัลสิครับ ทำไมแอปช้อปปิ้งถึงชอบแจก Coins หรือ Cashback ก็เพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาให้ส่วนลดเป็นเงินสดหักไปเลย คุณอาจจะแค่ประหยัดเงิน แต่ถ้าเขาให้มาเป็นแต้มในบัญชี คุณจะรู้สึกว่านี่คือเงินฟรีที่ต้องรีบใช้ และส่วนใหญ่เรามักจะใช้มันซื้อของที่ไม่จำเป็นมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะในบัญชีใจของเรา แต้มเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในลิ้นชักเงินออม แต่มันอยู่ในลิ้นชักของขวัญครับ ในแง่การลงทุนก็เหมือนกันครับ นักลงทุนหลายคนยอมรับความเสี่ยงได้สูงขึ้นมาก เมื่อใช้กำไรมาเทรดต่อ เรามักจะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอก นี่คือกำไร ขาดทุนไปก็เท่าทุน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ทันทีที่กำไรนั้นเข้าพอร์ตคุณ มันคือเงินของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ การที่คุณมองว่ามันเป็นเงินคนละประเภทกัน คือกับดักที่ทำให้เราประมาทจนท้ายที่สุดอาจจะเสียไปทั้งกำไรและเงินต้น ความน่ากลัวของเรื่องนี้คือ เมื่อเราแยกประเภทเงินตามความเหนื่อยในการหามา เราจะเริ่มสูญเสียความสามารถในการมองเห็นมูลค่าที่แท้จริงของเงินก้อนนั้นไปครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่า นอกจากที่มาของเงินแล้ว วัตถุประสงค์ที่เราแปะป้ายไว้บนหน้าซองเงินแต่ละใบ ก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เรายอมควักเงินจ่ายของฟุ่มเฟือยราคาแพงได้อย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งนั่นคือความขัดแย้งที่เราจะไปคุยกันต่อครับว่าทำไมของบางอย่างที่เราบ่นว่าแพงในวันปกติ ถึงกลายเป็นของที่ต้องมีและคุ้มค่าขึ้นมาทันที เมื่อเราเปลี่ยนชื่อลิ้นชักเงินใบนั้นครับ
ลองนึกภาพนะครับ คุณกำลังเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า คุณเห็นเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุด ราคา หมื่นห้าพัน บาท ใจหนึ่งคุณก็อยากได้ แต่อีกใจก็บอกว่า โหแพงไปไหม เก็บเงินไว้ผ่อนรถดีกว่า คุณเดินผ่านมันไปวันแล้ววันเล่า แต่พอถึงวันเกิดคุณ หรือวันที่คุณเพิ่งปิดโปรเจกต์ใหญ่ได้สำเร็จ อยู่ๆ เครื่องชงกาแฟเครื่องเดิมที่ราคา หมื่นห้าพัน เท่าเดิมเป๊ะ กลับดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที คุณบอกตัวเองว่านี่คือรางวัลชีวิตนะ และพริบตาเดียว บัตรเครดิตก็ถูกรูดไปเรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นครับ ทั้งที่ตัวเลขในบัญชีเงินเก็บคุณลดลงไป หมื่นห้าพัน เท่ากัน ไม่ว่าคุณจะจ่ายมาในวันปกติหรือวันเกิด แต่ในหัวของคุณความเจ็บปวดการจากการจ่าย หรือ pain of paying มันต่างกันมหาศาล นี่คือความมหัศจรรย์และอันตรายของ MentalAccounting ในแง่ของการจัดกลุ่มการบริโภคครับ เรามักจะมีลิ้นชักที่ชื่อว่า เงินเพื่อความบันเทิง หรือเงินรางวัลชีวิต ซึ่งเงินในลิ้นชักนี้จะมีอัตราแลกเปลี่ยนความสุขที่สูงกว่าเงินในลิ้นชัก เงินเก็บเพื่ออนาคตเสมอ นักการตลาดเก่งๆ เขารู้เรื่องนี้ดีครับ เขาจึงไม่ได้ขายแค่คุณสมบัติสินค้า แต่เขาพยายามขายเหตุผลในการอนุญาตให้ตัวเองใช้เงินให้กับคุณ เขาจะบอกคุณว่าคุณคู่ควรกับมัน เขาจะสร้างเทศกาลต่างๆ ขึ้นมา เพื่อเปิดลิ้นชักใบนี้ในหัวคุณ ไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด Mid Year Sale หรือ Black Friday ทั้งหมดนี้มีหน้าที่เดียวคือ เปลี่ยนสถานะเงินในกระเป๋าคุณจากเงินที่ต้องรักษา ให้กลายเป็นเงินที่ต้องฉลอง ในการลงทุนก็ไม่ต่างกันครับ บางคนยอมปล่อยให้เงินแสน นอนแช่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ ที่ดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เพราะบอกว่านี่คือเงินเย็น แต่ในขณะเดียวกันกลับไปกู้เงินร้อยละยี่สิบมาทำธุรกิจ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว คุณสามารถบริหารจัดการเงินก้อนเดียวกันได้มีประสิทธิภาพกว่านั้น ถ้าคุณมองมันเป็นภาพรวม ไม่ใช่แยกส่วน ทำไมเราถึงยอมทนเห็นเงินในบัญชีหนึ่งติดลบ ในขณะที่อีกบัญชีหนึ่งมีเงินล้นกว่า ความขัดแย้งในใจเรื่องการแปะป้ายชื่อให้เงินนี้ ยังมีแง่มุมที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ โดยเฉพาะเมื่อมันไปพัวพันกับสิ่งที่เรียกว่า ความคุ้นเคย และความกลัว ทำไมการที่เรารู้ที่มาของเงินมากเกินไป บางครั้งมันกลับกลายเป็นโซ่ตรวนที่ขังเราไว้ไม่ให้รวยขึ้นสักที
คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าเงินในบัญชีออมทรัพย์ที่สะสมมานาน มันไม่ได้เป็นแค่เงิน แต่มันเป็นเหมือนถ้วยรางวัล หรือยันกันผีที่เราไม่กล้าแตะต้องเลยแม้แต่นิดเดียว หลายคนมีอาการที่เรียกว่าความตระหนี่ในเงินเก็บ แต่สุรุ่ยสุร่ายในเงินลาภลอย ลองนึกดูนะครับ สมมุติว่ารถของคุณเสีย ต้องซ่อมด่วนในราคา สองหมื่น บาท แทนที่คุณจะถอนเงินออมที่มีอยู่เป็นแสนออกมาจ่ายให้จบๆไป หลายคนกลับเลือกที่จะรูดบัตรเครดิต แล้วยอมเสียดอกเบี้ยแพงๆ เพียงเพื่อจะได้รักษาตัวเลขในบัญชีออมทรัพย์ให้คงที่ ทำไมเราถึงยอมเสียเงินมากกว่าเดิมในระยะยาว เพื่อรักษาภาพลวงตาของความมั่นคงในระยะสั้น นั่นเป็นเพราะใน MentalAccounting ของเรา ลิ้นชักที่ชื่อว่าเงินออม ถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจที่ชื่อว่าความภูมิใจครับ การถอนเงินก้อนนี้ออกมาทำให้เราพลานรู้สึกว่าเรากำลังล้มเหลวหรือจนลง ทั้งที่ในความเป็นจริง การเอาเงินออมไปจ่ายหนี้ที่ดอกเบี้ยสูง คือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดในทางเศรษฐศาสตร์ ในโลกของการลงทุนกับดักนี้ยิ่งน่ากลัวครับ นักลงทุนบางคนไม่กล้าขายหุ้นที่ขาดทุนหนักๆ เพราะไม่อยากรับรู้ความจริงว่าเงินออมหายไป เราเลือกที่จะเก็บหุ้นเน่าๆไว้ แล้วเอาเงินสดก้อนใหม่เติมเข้าไปเรื่อยๆ เพียงเพราะเราไม่อยากเปิดลิ้นชักแห่งความพ่ายแพ้นั้นออกมาดู พฤติกรรมนี้แหละครับที่ทำให้เรารวยช้า เพราะเรามัวแต่ปกป้องตัวเลขในบัญชี จนลืมดูมูลค่าสุทธิที่แท้จริงของชีวิต เราแยกส่วนเงินเก็บไว้บนหิ้ง แต่กลับปล่อยให้เงินรั่วไหลไปกับดอกเบี้ย และการตัดสินใจที่ผิดพลาด
แล้วถ้าผมบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่เก่งมากในการใช้ลิ้นชักในใจของเรามาเป็นเครื่องมือในการดึงเงินออกจากกระเป๋าเราล่ะครับ ในยุคดิจิทัลแบบนี้ พวกเขาไม่ได้แค่ขายของ แต่เขากำลังเปลี่ยนชื่อลิ้นชักเงินของคุณให้กลายเป็นอย่างอื่น ซึ่งเราจะไปคุยกันต่อกับกลยุทธ์ที่ทำให้เงินจริงกลายเป็นเงินเล่นครับ ในยุคที่เราไม่ได้พกเงินสด คุณรู้สึกไหมครับว่าเงินมันปลิวง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่คุณเติมเงินเข้า EWallet หรือเปลี่ยนเงินสดเป็นแต้มหรือ Coins ในแอปช้อปปิ้ง ความรู้สึกหวงแหนเงินก้อนนั้นจะลดลงทันที ในทางจิตวิทยา เมื่อเงินเปลี่ยนรูปแบบจากธนบัตรไปเป็นตัวเลขดิจิทัลหรือสิ่งสมมุติ สมองเราจะแยกมันออกจากลิ้นชักเงินจริง แล้วย้ายไปไว้ในลิ้นชักเงินสำหรับจ่ายหรือ Play Money ทันทีครับ นี่คือสุดยอดกลยุทธ์การตลาดที่ใช้ MentalAccounting ได้อย่างร้ายกาจที่สุด นักการตลาดรู้ดีว่าถ้าเขาบอกให้คุณจ่ายเงิน ร้อย บาท คุณจะคิด แต่ถ้าเขาบอกให้คุณใช้ ร้อย points ที่คุณมีอยู่แล้ว ซึ่งคุณแลกมาด้วยเงินนั่นแหละ คุณจะกดแลกมันอย่างไม่ลังเล ทำไมแอปส่งอาหารถึงพยายามให้เราเติมเงินค้างไว้ใน wallet ก็เพราะเมื่อเงินเข้าไปอยู่ในนั้นแล้ว ในใจคุณจะรู้สึกว่าเงินก้อนนี้ถูกจ่ายไปแล้ว หรือเป็นเงินที่มีไว้เพื่อกินเท่านั้น ผลที่ตามมาคือคุณจะสั่งอาหารบ่อยขึ้น และสั่งของที่แพงขึ้น เพราะคุณไม่ได้รู้สึกว่ากำลังเสียเงินสดในกระเป๋า แต่กำลังใช้งบประมาณที่จัดสรรไว้แล้วนั่นเองครับ ในโลกของการลงทุนยุคใหม่ก็เช่นกัน การเทรดผ่านแอปที่ดูเหมือนเกม มีสีสันสวยงาม มีกราฟที่ดูตื่นเต้น มันกำลังพยายามหลอกสมองเราว่านี่คือการเล่นเกม ไม่ใช่การลงทุนด้วยชีวิต เมื่อตัวเลขกำไรขาดทุนดูเหมือนคะแนนในเกม เราจะเริ่มมีความยับยั้งชั่งใจน้อยลง เราจะกล้าใส่เงินก้อนโตลงไปในสินทรัพย์เสี่ยง เพียงเพราะมันกดง่ายแค่ปลายนิ้ว ความน่ากลัวคือ เมื่อไหร่ที่ความต่างระหว่างเงินจริงกับเงินสมมุติเลือนลาง วินัยทางการเงินของเราก็จะพังทลายลงได้ง่ายที่สุดครับ แต่คุณรู้ไหมครับว่าในบรรดาเงินทุกประเภท มีเงินอยู่ประเภทหนึ่งที่นักลงทุนรักมากที่สุด แต่มันกลับเป็นตัวการที่ทำให้เราติดดอย หรือรวยไม่สุดมากที่สุดเช่นกัน นั่นคือเงินที่เรียกว่าเงินปันผลครับ ทำไมเงินก้อนนี้ถึงมีอิทธิพลเหนือเหตุผลทั้งหมดของเรา
เงินปันผล แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกเหมือนได้รับของขวัญแล้วใช่ไหมครับสำหรับนักลงทุนหลายคน เงินปันผลคือความสำเร็จ แต่ในเชิงพฤติกรรมศาสตร์ เงินปันผลคือยาชาชั้นดี ที่ทำให้เรามองข้ามความเป็นจริงของพอร์ตการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิงครับ ลองนึกภาพนะครับ คุณถือหุ้นบริษัทหนึ่งอยู่ ราคาหุ้นตกลงไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่บริษัทประกาศจ่ายปันผลออกมานิดหน่อย หลายคนจะรู้สึกใจชื้นขึ้นมาทันที และบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยก็ได้ปันผล นี่คืออาการที่ MentalAccounting ทำงานผิดพลาดอย่างรุนแรงครับ เราแยกลิ้นชักเงินปันผล ออกจากลิ้นชักมูลค่าหุ้น ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วมันคือกระเป๋าเดียวกัน ความน่าสนใจคือ คนส่วนใหญ่จะกล้าใช้เงินปันผลไปซื้อของฟุ่มเฟือย มากกว่าการขายหุ้นออกมาเพื่อซื้อของชิ้นเดียวกัน ทั้งๆที่ในเชิงตัวเลข มันคือการดึงเงินออกจากพอร์ตเหมือนกันเป๊ะ เพราะเราแปะป้ายเงินปันผลว่าเป็นรายได้พิเศษ หรือรางวัล เราเลยกล้าใช้มันโดยไม่รู้สึกผิด ในทางกลับกัน ความหลงใหลในปันผลนี่แหละครับ ที่ทำให้นักลงทุนหลายคน ยอมถือหุ้นเน่า ที่ธุรกิจกำลังถดถอย เพียงเพราะเขายังจ่ายปันผลหลอกๆให้เราอยู่ เรายอมเสียเงินก้อนใหญ่ในมูลค่าหุ้น เพื่อแลกกับเศษเงินในลิ้นชักปันผล เพียงเพราะสมองเราเสพติดความรู้สึกของการได้รับ โดยไม่ต้องสูญเสีย นั่นคือไม่ต้องขายหุ้นนั่นเอง นี่คือกับดักของ cash flow ที่ไม่ได้มาจากการเติบโตที่แท้จริง นักการตลาดและสถาบันการเงินรู้เรื่องนี้ดี เขาถึงเน้นขาย product ที่จ่ายคืนทุกเดือน เพราะเขารู้ว่าคุณจะยอมจ่ายค่าธรรมเนียมแพงๆ หรือยอมรับความเสี่ยงที่สูงขึ้น เพียงเพื่อให้ได้ความรู้สึกว่ามีเงินไหลเข้าลิ้นชักรายได้ของคุณอยู่ตลอดเวลา การจะก้าวข้ามเรื่องนี้ได้ เราต้องหัดมอง portfolio เป็นก้อนเดียวให้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินต้นกำไรหรือปันผล มันคือเลือดเนื้อเดียวกัน แต่เรื่องราวของลิ้นชักในใจยังไม่จบแค่นี้ครับ เพราะนอกจากประเภทของเงินแล้ว ช่วงเวลาและโอกาส ก็มีผลต่อความใจกล้าของเราอย่างมหาศาลครับ ในตอนหน้าเราจะไปดูกันว่าทำไมเวลาไปต่างประเทศ หรือเวลาไปเดินงานแฟร์เงินในกระเป๋าเราถึงดูเหมือนจะไร้ค่าขึ้นมาทันที เตรียมพบกับเรื่องราวของเงินในโลกคู่ขนานครับ
คุณเคยเป็นไหมครับ ตอนอยู่บ้านจะซื้อกาแฟแก้วละร้อยห้าสิบบาทนี่ คิดแล้วคิดอีก แต่พอขาเหยียบสนามบิน หรือไปเดินอยู่กลางเมืองโตเกียวหรือปารีส อยู่ๆกาแฟแก้วละ สามร้อย บาทกลับดูถูกขึ้นมาทันที หรือแม้แต่ของที่ระลึกราคาหลักพัน ที่คุณรู้ดีว่าเอากลับมาก็คงวางทิ้งไว้ให้ฝุ่นจับ คุณกลับควักเงินจ่ายมันได้ง่าย ๆ แบบไม่เสียดายเลย ยินดีด้วยครับ คุณกำลังตกอยู่ในสภาวะ เงินในโลกคู่ขนาน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งลิ้นชักที่อันตรายที่สุดใน MentalAccounting ครับ
นักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมอธิบายว่า เมื่อเราเปลี่ยนสถานที่หรืออยู่ในช่วงพักร้อน สมองของเราจะเปิดบัญชีใหม่ที่ชื่อว่า งบเที่ยวขึ้นมาทันที และความน่ากลัวของบัญชีนี้คือ ค่าครองชีพปกติจะใช้ไม่ได้ผลครับ เราจะเอาเงินในงบเที่ยวไปเปรียบเทียบกับความสุขที่รออยู่ตรงหน้าแทน แทนที่จะเอาไปเทียบกับค่าแรงรายชั่วโมงของเรา เหมือนตอนอยู่ที่ทำงาน นักการตลาดสายท่องเที่ยวเก่งเรื่องนี้มากครับ เขาถึงชอบขายแพ็กเกจแบบ all inclusive หรือกิจกรรมเสริมที่ต้องจ่ายเพิ่มหน้างาน เพราะเขารู้ว่าเมื่อคุณก้าวเข้าสู่โหมดพักผ่อนแล้ว เพดานการตัดสินใจเรื่องเงินของคุณจะสูงขึ้นกว่าปกติหลายเท่า ในโลกการลงทุนก็มีเหตุการณ์แบบนี้ครับ นักลงทุนบางคนมีพอร์ตทดลอง หรือพอร์ตเหรียญซิ่ง ซึ่งในใจคุณมองว่านี่คือเงินในโลกคู่ขนานที่ไม่เกี่ยวกับเงินเก็บหลัก ผลคือคุณจะกล้าเสี่ยงในแบบที่บ้าบิ่นเกินเหตุ คุณยอมเสียเงินแสนในพอร์ตนั้นได้ โดยไม่รู้สึกเจ็บปวดเท่าเงินหมื่นในบัญชีออมทรัพย์ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว ไม่ว่าเงินจะอยู่ที่ไหน มันก็คืออำนาจซื้อของคุณที่หายไปเท่ากันครับ การรู้ทันลิ้นชัก เงินนอกสถานที่จะช่วยให้คุณกลับมามีสติได้ครับ ลองถามตัวเองดูครับว่า ถ้าของชิ้นนี้วางขายอยู่ที่หน้าปากซอยบ้านคุณ คุณยังจะซื้อมันในราคานี้ไหม แต่พฤติกรรมแปลก ๆ ของเราไม่ได้หมดแค่นี้ครับ เพราะนอกจากสถานที่แล้ว ขนาดของธนบัตรในมือคุณ ก็ส่งผลต่อความขี้เหนียว และความใจสปอร์ตของคุณอย่างไม่น่าเชื่อครับ ซึ่งเราจะไปพิสูจน์กันต่อครับ ถ้าวันนี้ในกระเป๋าสตางค์คุณมีแบงค์พันใบเดียวใหม่เอี่ยม กับอีกสถานการณ์ที่มีแบงค์ร้อยสิบใบ คุณคิดว่าสถานการณ์ไหนที่คุณมีแนวโน้ม จะใช้เงินหมดเร็วกว่ากันครับ เชื่อไหมครับว่า คนส่วนใหญ่จะพยายามรักษาแบงค์พันใบนั้น ไว้อย่างสุดชีวิต เราจะรู้สึกว่าการแตกแบงค์พันคือจุดเริ่มต้นของความล่มจม แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรามีแบงค์ร้อยสิบใบ เราจะควักมันจ่ายค่าชานมไข่มุก ค่าขนม หรือของกุ๊กกิ๊กได้ง่ายกว่ามากครับ นี่คือทฤษฎี denomination effect หรือผลกระทบจากหน่วยของเงินครับ ใน MentalAccounting ของเราแบงก์ใหญ่ถูกจัดประเภทเป็นเงินก้อนที่ต้องรักษา ส่วนแบงก์ย่อยถูกมองว่าเป็นเศษเงินที่พร้อมจะจ่าย นักการตลาดดิจิทัลใช้จิตวิทยานี้กับเราตลอดเวลาครับ ลองดูระบบ subscription สิครับ ทำไมเขาถึงไม่บอกว่าค่าบริการปีละ สามพันหกร้อย บาท แต่เขาจะบอกว่าเพียงแค่วันละ สิบ บาท หรือถูกกว่ากาแฟ หนึ่ง แก้ว เพราะเขารู้ว่าสมองคุณจะจัดระเบียบเงิน สิบ บาทไว้ในลิ้นชัก จ่ายทิ้งได้ ในขณะที่เงิน สามพันหกร้อย บาท จะไปติดอยู่ในลิ้นชัก การตัดสินใจครั้งใหญ่ ในการลงทุนก็เหมือนกันครับ นี่คือเหตุผลที่หุ้นราคาถูก หรือ penny stocks ถึงดึงดูดนักลงทุนรายย่อยได้ดีนัก เรามักจะคิดว่าซื้อแค่ไม่กี่ตั้งเองขาดทุนก็ไม่เป็นไร แต่พอรวมๆกันหลายไม้เข้า เศษเงินเหล่านั้นแหละครับ ที่รวมกันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เราสูญเสียไปโดยไม่รู้ตัว ต่างจากการซื้อหุ้นบลูชิพราคาแพงๆ ที่เราจะทำการบ้านหนักมากก่อนควักเงินจ่าย จำไว้นะครับ เงินพันบาทที่เกิดจากแบงค์ร้อยสิบใบ กับแบงค์พันใบเดียว มันมีพลังอำนาจให้สร้างความมั่งคั่งให้คุณเท่ากันเป๊ะ อย่าปล่อยให้รูปร่างของเงินมาหลอกการตัดสินใจของคุณครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าขนาดของเงิน คือสิ่งที่เรียกว่า งบประมาณที่ตั้งไว้แล้ว คุณเคยรู้สึกไหมว่า ถ้าตั้งใจจะซื้อของชิ้นหนึ่งแล้ว ต่อให้มันแพงขึ้นอีกนิด หรือคุณภาพแย่ลงอีกหน่อย คุณก็ยังจะซื้อมันอยู่ดี นั่นคือกับดักที่เราจะคุยกันต่อครับ
คุณเคยเป็นไหมครับ ตั้งใจจะไปเดินห้างเพื่อซื้อรองเท้าวิ่งสักคู่ โดยตั้งงบไว้ สี่พัน บาท แต่พอไปถึงจริง ๆ รุ่นที่อยากได้มันลดราคาเหลือแค่ สองพันห้าร้อย บาท แทนที่คุณจะดีใจที่ประหยัดเงินได้ พันห้าร้อย บาท คุณกลับเริ่มเดินมองหาถุงเท้าวิ่ง หรือกางเกงกีฬาตัวใหม่ เพื่อให้เงิน สี่พัน บาทที่เตรียมมานั้น มันใช้หมดไปพอดี นี่แหละครับ คือหลุมพรางของ MentalAccounting ในรูปแบบของการยึดติดกับงบประมาณ หรือ budgeting bias เมื่อเราจัดสรรเงินลงไปในลิ้นชักใดลิ้นชักหนึ่งแล้ว สมองเรามักจะตีความว่า เงินก้อนนี้ถูกใช้ไปแล้วในทางจิตวิทยา ดังนั้นถ้าเราใช้ไม่หมด เราจะรู้สึกเหมือนขาดทุนหรือพลาดโอกาส ในโลกธุรกิจ เราจะเห็นสิ่งนี้ได้ชัดเจนในช่วงปลายปีครับ แผนกต่างๆ จะพยายามผลาญงบประมาณที่เหลืออยู่ให้หมด เพราะกลัวว่าปีหน้าจะโดนตัดงบ ซึ่งพฤติกรรมนี้ก็ลามมาถึงการใช้ชีวิตส่วนตัวของเราด้วย ลองดูพวกคูปองส่วนลดหรือ voucher สิครับ ลดทันที ห้าร้อย บาท เมื่อซื้อครบ สามพัน บาท ถ้าคุณเลือกของได้ สองพันเจ็ดร้อย บาทแล้ว อีก สามร้อย บาทที่เหลือ คุณจะหาอะไรก็ได้มาใส่ให้เต็มพิกัดทันที ทั้งที่จริง ๆ แล้ว คุณกำลังจ่ายเงินเพิ่มขึ้น สามร้อย บาท เพื่อแลกกับของที่ไม่ต้องการ เพียงเพื่อให้ได้ใช้สิทธิ์ในการจ่ายเงินก้อนนั้น ในการลงทุน กับดักนี้จะมาในรูปแบบของการถัวเฉลี่ยที่ผิดจังหวะครับ เมื่อคุณตัดสินใจว่าจะลงเงินกับหุ้นตัวนี้ หนึ่งแสน บาท ต่อให้พื้นฐานเปลี่ยน หรือมีสัญญาณอันตราย คุณก็ยังดันทุรังจะใส่เงินให้ครบแสนตามที่ตั้งใจไว้ เพราะในใจคุณอนุมัติเงินก้อนนั้นไปเรียบร้อยแล้ว การจะออกจากวงจรนี้ได้ คุณต้องกล้าคืนเงินกลับสู่บัญชีกลางครับ การใช้เงินไม่หมดงบ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือชัยชนะของความมีสติ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ทั้งหมดที่เราคุยกันมา ตั้งแต่เรื่องเงินโบนัส เงินปันผล เงินเที่ยว ไปจนถึงงบประมาณ มันมีสารเคมีตัวหนึ่งในสมองที่เป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลัง เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าตัวบงการที่ชื่อว่าโดปามีน และความสัมพันธ์ของมันกับบัญชีในใจ ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมการจ่ายเงินถึงรู้สึกดีเหมือนได้รางวัล คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมวินาทีที่เราได้รับเงินโบนัส หรือเงินคืนจากแอปช้อปปิ้งเราถึงรู้สึกตื่นเต้นเหมือนได้รางวัลใหญ่ ทั้งที่จริง ๆ มันก็คือเงินจำนวนหนึ่งที่ไหลเข้าบัญชีเราเหมือนเงินเดือนปกติ นั่นเป็นเพราะสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าโดพามีนครับ เมื่อเราได้รับเงินที่ไม่ได้คาดหวัง หรือเงินที่ถูกแปะป้ายว่าเป็นโชค สมองส่วนการให้รางวัลจะทำงานหนักมาก มันสร้างความรู้สึกพึงพอใจอย่างท่วมท้น จนไปบดบังสมองส่วนหน้า ซึ่งทำหน้าที่คิดวิเคราะห์ และยับยั้งชั่งใจ ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราต้องถอนเงินจากบัญชีเงินออม เพื่อไปจ่ายค่าซ่อมบ้านหรือค่าเทอม สมองส่วนที่รับรู้ความเจ็บปวดกลับทำงานเด่นขึ้นมา นักวิทยาศาสตร์พบว่าความเจ็บปวดจากการจ่ายเงิน หรือ pain of paying นั้น มีลักษณะการทำงานของสมอง คล้ายกับตอนที่เราถูกมีดบาด หรือได้รับบาดเจ็บทางกายจริง ๆ เลยล่ะครับ นี่คือเหตุผลที่นักการตลาดดิจิทัล พยายามฉีดโดพามีนให้เราตลอดเวลา ผ่านการใช้สีสันที่สดใสในแอป การส่งข้อความว่ายินดีด้วย คุณได้รับเงินคืน หรือการใช้ ยู ไอ ที่ทำให้เราไม่รู้สึกว่ากำลังเสียเงิน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อกลบความเจ็บปวดจากการจ่าย และชูความสุขจากการได้รับลาภลอยให้เด่นขึ้นมา เพื่อให้เราย้ายเงินจากลิ้นชัก เงินเก็บไปสู่ลิ้นชัก เงินเพื่อความบันเทิงได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ในการลงทุนก็เหมือนกันครับ เวลาหุ้นขึ้นแล้วคุณเห็นกำไรที่ยังไม่ขาย โดพามีนจะทำให้คุณรู้สึกรวยกว่าความเป็นจริง คุณอาจจะกล้ากินข้าวแพงขึ้น หรือซื้อของฟุ่มเฟือยมากขึ้น ทั้งที่เงินก้อนนั้นยังไม่ได้อยู่ในมือคุณจริง ๆ ด้วยซ้ำ การเข้าใจการทำงานของสารเคมีในสมอง คือก้าวแรกที่จะช่วยให้เราดึงสติกลับมาได้ แต่การรู้แค่เรื่องสมองอาจยังไม่พอครับ เพราะเราต้องจัดการกับโครงสร้างการเงินในใจเราด้วย เราจะมาคุยเรื่องแนวคิดที่เรียกว่า fungibility หรือความจริงที่ว่าเงินทุกบาทมีค่าเท่ากัน และวิธีทลายกำแพงกั้นลิ้นชักในใจครับ
คุณลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าผมมีทองคำแท่งหนัก หนึ่ง บาทอยู่ สอง แท่ง แท่งหนึ่งได้มาจากการทำงานหนัก อีกแท่งหนึ่งได้มาจากโชคลาภ ถามว่าถ้าเอาไปขายที่ร้านทอง ร้านทองจะให้ราคาแท่งไหนสูงกว่ากันครับ คำตอบคือ เท่ากันใช่ไหมครับ นี่คือหัวใจสำคัญที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า fungibility หรือการที่ทรัพย์สินประเภทเดียวกัน สามารถทดแทนกันได้สมบูรณ์แบบ เงิน ร้อย บาทในบัญชีเงินเก็บ กับเงิน ร้อย บาทจากโบนัส มันซื้อข้าวแกงได้ในปริมาณที่เท่ากัน และมีพลังในการลงทุนที่เท่ากันเป๊ะครับ แต่ปัญหาคือบัญชีในใจหรือ MentalAccounting ของเรา มันดันไม่ยอมให้เงินมันทดแทนกันได้นะสิครับ เราสร้างกำแพงกั้นกลางระหว่างเงินเย็นกับเงินร้อน ระหว่างเงินทำงานกับเงินเที่ยว วิธีแก้ที่ทรงพลังที่สุดคือการฝึกมองเงินแบบ portfolio เดียว ลองฝึกรวมบัญชีทุกอย่างเข้าด้วยกันในใจ ไม่ว่าจะเป็นเงินออม เงินใน wallet กำไรจากหุ้น หรือแม้แต่เงินสดในกระเป๋า เมื่อคุณเห็นภาพรวมว่าความมั่งคั่งสุทธิของคุณคือเท่าไหร่ คุณจะเริ่มเห็นความไร้สาระของการตระหนี่ในเงินออม แต่สุรุ่ยสุร่ายในเงินโบนัส นักการตลาดจะพยายามแยกเงินของคุณให้เป็นก้อนเล็กก้อนน้อย เพื่อให้คุณกล้าจ่ายง่ายขึ้น แต่หน้าที่ของคุณคือต้องรวมมันกลับมาเป็นก้อนใหญ่ให้ได้ครับ ก่อนจะกดซื้อของชิ้นใหญ่ด้วยเงินโบนัส ลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่มีเงินโบนัสก้อนนี้ แล้วต้องควักเงินเก็บออกมาจ่าย ฉันยังจะซื้อมันอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นแปลว่าคุณกำลังถูก MentalAccounting เล่นงานเข้าให้แล้วครับ การฝึกทลายกำแพงในใจนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนและวินัย ผมจะสรุปบทเรียนทั้งหมด และมอบคัมภีร์ สาม ขั้นตอน ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที เพื่อเปลี่ยนคุณให้เป็นนายของเงินอย่างแท้จริง
เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของซีรีส์ MentalAccounting กับเงินก้อนโตแล้วนะครับ ผมมองว่าที่ผ่านมาคุณจะเริ่มเห็นกับดักที่ซ่อนอยู่ในใจของตัวเองชัดเจนขึ้น เราได้คุยกันตั้งแต่วันแรกว่าที่มาของเงินส่งผลต่อความกล้าจ่าย เราเห็นว่าการแปะป้ายชื่อให้เงินในบัญชีส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุน เราได้รู้ว่าแอปดิจิทัลและนักการตลาดใช้เงินสมมุติมาหลอกล่อเรายังไง และเราได้เห็นว่าแม้แต่เงินปันผลหรือเงินเที่ยว ก็มีจิตวิทยาที่ซอกแซกอยู่เบื้องหลัง หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ไม่ใช่การบอกว่าห้ามแบ่งเงินเป็นส่วนๆนะครับ การแบ่งเงินเป็นส่วนๆคือเรื่องดีในการวางแผน แต่ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราปฏิบัติต่อเงินแต่ละส่วนด้วยมาตรฐานที่ต่างกันครับ เพื่อไม่ให้คุณต้องตกเป็นเหยื่อของบัญชีในใจอีกต่อไป ผมขอสรุป สาม ขั้นตอนที่อยากให้คุณลองไปปรับใช้ดูครับ ข้อแรก กฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเงินลาภลอย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้เงินที่ไม่ได้คาดฝันมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโบนัส ค่านายหน้า หรือถูกหวย อย่าเพิ่งรีบใช้ครับ ให้โอนเงินก้อนนั้นไปพักไว้ในบัญชีที่นิ่งที่สุดอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ระดับโดปามีนในสมองลดลง เมื่อสมองส่วนเหตุผลกลับมาทำงาน คุณจะพบว่าความอยากได้ของฟุ่มเฟือยนั้น มันจางลงไปเยอะเลยครับ ข้อ สอง มองเงินเป็นชั่วโมงการทำงานเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเงินจากบัญชีไหน ก่อนจะจ่ายออกไปให้ลองหารกลับมาเป็นจำนวนชั่วโมงที่คุณต้องทำงานเพื่อแลกมันมา วิธีนี้จะช่วยทลายกำแพงระหว่างเงินโบนัสกับเงินเก็บได้ดีที่สุดครับ เพราะไม่ว่าเงินจะมาจากไหน มันก็คือเวลาในชีวิตของคุณที่แลกมาเหมือนกัน ข้อ สาม หมั่นตรวจสอบความมั่งคั่งสุทธิหรือ net worth แทนที่จะดูแยกบัญชี ให้ทำบันทึกทรัพย์สินรวมทั้งหมดในที่เดียวเดือนละครั้ง เมื่อคุณเห็นภาพรวม คุณจะรู้ว่าการจ่ายเงินหมื่นจากบัญชีเที่ยว มันก็ส่งผลให้ตัวเลขความมั่งคั่งรวมของคุณ ลดลงเท่ากับการควักจากบัญชีออมทรัพย์นั่นแหละครับ โลกการเงินและการตลาดในวันข้างหน้าจะยิ่งซับซ้อนขึ้น เขาจะหาวิธีใหม่ๆ มาแยกส่วนเงินในใจคุณอยู่เสมอ แต่ถ้าคุณมีสติและรู้ทันกลไกเหล่านี้ คุณจะไม่ใช่แค่คนที่หาเงินเก่งเท่านั้นนะครับ แต่คุณจะเป็นคนที่ใช้เงินเป็น และรักษาเงินได้อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามซีรีส์พิเศษนี้มาจนจบ หากคุณเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง คิดยังไงก็เงินไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกกลไกจิตวิทยา ที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามกับดักทางการเงินในอนาคต จำไว้นะครับ เงินคือเครื่องมือ และคุณคือคนถือพวงมาลัย อย่าปล่อยให้ลิ้นชักในใจเป็นคนตัดสินใจแทนคุณ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ